เฮ้ย ทุกคน All Star ครบรอบ2 ปีเหรอ ดูแจกอะไรกันเยอะแยะใน Stardust EP 10โอ้5,000 gem โอ้โห อันนี้คือโค้ดเดียวเหรอ โค้ดเดียวเหรอเนี่ยต้องเลเวล40ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราจัดไปเลยแล้วกันนะครับ โค้ดเดียวจะเฟี้ยวขนาดไหนส่วนมากใส่โค้ดก็ต้องเข้าในวีกันทุกคนอยู่แล้ว ครบรอบ2 ปีครับท่านผู้ชมเรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรในช่วงอัปเดตนี้กันบ้างและที่แน่ๆเลยอัปเดตนี้ น่าจะตู้เจ็ดดาวเข้ามาใหม่แบบเพียบพร้อมโอ้โหงานมาแหละงานพ่อเบงาน ต่างๆนานานะครับ มา เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมกันก่อนว่าหน้าตา2 ปีมันจะเป็นจังใดผมว่าไม่น่าเปลี่ยนนะแถมมีการันตีด้วยนะ เขาบอกว่ามีการันตี12 นิว <gasps> Stardust unit 14 โอ้ my god 2ตัวตู้เซตนะครับเดี๋ยวมาดูดิดูดินี่กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ยเชี่ยจะ10 โมงแล้ว เดี๋ยวมาดูดิมาดูดิดูดิ เฮ้ย Stardust กูหายไปไหนนิดนึง มาดูก่อนนะครับเข้าไปดูที่ตู้กันเลย โอ้เบจิต้า เดี๋ยวขอกราฟิกสักสุดเลยแล้วกันนะครับส่วนเสียงนะประมาณนี้ และตัวละครเฮ้ย ลิมาลูเชี่ยมีการันตี120จริงว่ะ พรุ่งนี้ผมไม่รู้ว่าใช้หรือเปล่าแต่ไม่รู้ต้องจัดแล้วแหละ เดี๋ยวจะมาใส่โค้ดก่อนจัดแล้วกันนะครับเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่า พี่มึงผิดเรื่องหรือเปล่า มึงต้องนี่ตัวละครใหม่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ครบทุกตัวเลยนะทุกคน ตัวละคร7 ดาวทั้งหมดเราดูเดี๋ยวจู้ Stardust กันก่อนนะฮะ กูฮังว่ะเชี่ย กูฮัง7 ดาวว่ะท่านผู้ชม โอ้ my god แล้วก็ ลิง เบจิต้านะครับ เอสโดนัท <laughs> อันนี้มันยังไม่ใช่โดนัทนะ มันคือเอสหมัดอัดตูดไม่ใช่ แล้วก็ เฮ้ยอาไคอิตู่เชดร่างนี้ก็มาและอาไคตู่ร่างบ้าคลั่ง และตัวนี้ช่างมันเถอะในเรื่องบีสเทพมรณะ ส่วนตู้เก่าก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ อยู่เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวอีก200 ชั่วโมงหุ้ยมันเพิ่มเป็นพันเลยนี่หว่าตู้นี้ก็จะเป็นพันนะฮะตู้นี้ก็200เดี๋ยวมันก็จะ จางหายไป ก็ประมาณนั้นแหละริบรุสุ่มแน่นอนเดี๋ยว36 นาทีเอ้ย ทันสบายสบายริมรูด แน่นอนว่าในรอบคืนนี้เราจะใส่โค้ดกันก่อน และโค้ดของเขานั่นก็คือ เชี่ย อันเดียวเสี่ยวทั้งสันเคลื่อน โอ้ EP มาแล้วครับ Stardust ขึ้นมา ว้าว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  ว้าว แค่นี้เหรอ 5,000 gem ก็ถูกแล้วนี่หว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ถูกอยู่แล้ว เลเวล40โอเค ก็ใส่แล้วอ่ะ ใช่ไหมใส่แล้วจบข้าวนะฮะ โค้ดครบรอบ2 เหี้ยกูโดนแบน 2 เยีย แล้วสุ่มริมรุตกันเลยดีกว่า ป่ะ รอบเดียวได้เลยนะมั้ย ผมนี่เก็บเยอะ โอ้ yes โอ้ดูเจ็บ โอ้ ตรงนี้นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ว้าย มีการันตีกูอะไรเป่าเต็มเป่าเต็มก็ยัดลิมิตูดไปเลยแล้วกันลิมิตูดที่ไหน นี่ ตอนแรกผมคิดว่าโกฮังนี้เว้ยแม่งไม่ใช่นะครับ แดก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  แดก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 อุ้ยอันนี้เก็บไว้ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำก็เก็บไว้ก่อนนะจ๊ะนั่นเหรอ นี่ เฮ้ยเลเวลมีล็อกด้วยยัดเข้ มันล็อก unit อะไรเงี้ย ไม่ให้โดนแดกนะฮะ ริมเมอรู มาอยู่ในกระเป๋ากูเหอะ โอ้ ยังไม่มา เมทัลไนมาโอ้มาแล้วว่ะง่ายเกิน มาแล้วเหรอ จริงๆมาแล้วมันก็โอเคนะ แดกไปก่อนแล้วกันถ้าใส่ฟ้าดีกว่า โอเค หน้าตาอาจจะเป็นกุ้ยนิดนึง นะฮะใครแฟนๆสลัมซี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะพูดจาใส่ไม่ดีนะฮะ อาจจะพูดจาใส่ไม่ดีนะครับลองวางบนไหล่สิ ว้าว ว้าว หน้าตาออกจะอำมหิตนิดนึง เฮ้ยเซลฟี่หน่อยได้ไหม